อึดถึกทนประหยัดน้ำมันไม่ฉุกจิกวิ่งได้เป็นล้านโล สภาพดีรถประวัติโคตรดีมือเดียวป้ายแดงออกห้างซื้อเงินสดรถบ้านของคนรวย เป็นรถสำรองในบ้านเท่านั้นเองนะครับ คันนี้คือ TOYOTA VIOS หรือ TOYOTA VIOS เห็บหมา เป็น gen ที่ สอง คันนี้เป็น Minor Change ปี สองพันสิบสอง ตัวท้ายๆของบอดี้รุ่นนี้แล้วนะครับ เป็นตัวปีสุดท้ายของบอดี้รุ่นนี้แล้วนะครับ คันนี้คือตัวปี สิบสอง เป็นพวงมาลัยเบี้ยว เป็น Minor Change เรียบร้อยครับ รถสีเทา metallic เดิมๆจากโรงงาน บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ สีเป็นรถสีเดิมแทบทั้งคันนะครับ เป็นรถสีเดิมแทบทั้งคัน ไม่เคยมีการสาดไม่เคยมีการเคลียร์แต่อย่างใดครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำทั้งคัน มีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง ใครไม่เชื่อลองเอาเครื่องจิ้มสีมาจิ้มได้เลย เพราะรถคันนี้พี่เขาบอกเลยว่าเขาไปใช้เป็นรถสำรอง ให้แม่บ้านเอาไปไปจ่ายตลาดเท่านั้น แล้วถามขายทำไมซื้อใหม่ครับ เพราะว่าเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าเรียบร้อย แล้วไม่ไปจอดไว้เกะกะครับนะครับ เกะกะครับ บอกเลยแล้วคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัว e safety ด้วยนะครับ เป็นตัว e safety ถูก service ที่ศูนย์บริการของ Toyota ตั้งแต่กิโลเมตรแรกยันปัจจุบัน คันนี้ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อ ล้อแม็กเดิมจากโรงงาน ยาง Bridgestone ทั้ง สี่ เส้นดอกหนาปีไม่ลึกใช้งานกันได้เลยยาวๆ มีกล้องบันทึกหน้ามาให้ มีจอเป็น ใส่เป็น สอง ดินมาให้จากยี่ห้อไพโอเนียพร้อมกล้องถอยหลัง ภายในเป็นเบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้าปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมด กุญแจมีมาทั้งหมด สี่ ดอก รีโมทหนึ่งธรรมดา สาม book service ต่างๆ บิลใบเสร็จต่างๆ ที่เข้าศูนย์อยู่ครบทุกใบนะครับนะฮะสวยงามจริงๆ เลขไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นกว่ากิโลก็ถือว่าไม่เยอะเลย ภายในสะอาดสะอ้านสวยงามมากๆจริงๆครับ นี่ ด้านหลังกว้างขวางได้สบายเบาะด้านหลังแทบจะไม่มีคนนั่งเลยครับผม นะฮะสวยงามแบบนี้เลย ได้เป็นตัว e safety ด้วยนะครับ นี่ ฟิล์มด้านหลังเสีย เดี๋ยวไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราจะการเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคัน นัดช่างฟิล์มแล้วเขายังไม่ว่าง เดี๋ยวรีวิวก่อน แล้วเดี๋ยววันที่พี่มารับรถฟิล์มใหม่ทั้งคันไม่ต้องห่วงร้านน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆนะครับฝากระโปรงท้ายน็อตไม่แกะสักตัวนี่ นะครับแอร์โลกาดมีมาให้ผ้ายังดีอยู่เลยเนี่ยยังไม่ค่อยขนของหนักเลยนะไม้เมยต่างๆอยู่ในสภาพที่ดี อุปกรณ์มีมาครบยางอะไหล่แทบจะไม่ลงดินเลยนะครับอุดเจาะติดแก๊สไม่มีนะครับ บอกเลยว่ารถเดิมๆไม่เชื่อก็ไปจ้างใครมาดูก็ได้นะครับ ลองดู เดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องแล้วไปฟังเสียงเครื่องยนต์กัน สตาร์ททีเดียวติดครับ ผมรีวิวตามสินค้าจริง ผมอ่าผมก็ไม่ได้พูดอวดอวดสรรพคุณอะไรมันมาแบบนี้ผมก็บอกแบบเนี้ยแต่ถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ก็ไปจ้างคนมาดู แต่ถ้าพี่ไม่พอใจพี่ก็ไม่ต้องซื้อแค่นั้นแหละ รถเป็นแบบนี้เลย นี่เห็นไหมเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆคานหน้าเดิมๆฝากระโปรงหน้าเดิมๆเราไปเราไม่ได้ดัดแปลงอะไรใดๆทั้งสิ้นอ่ะ สินค้ามาแบบนี้เราบอกแบบนี้ครับ ไม่พอใจไม่ต้องซื้อ คิดว่าผมเป็นมิจฉาชีพก็เรื่องของพี่ แล้วแต่พี่นะครับ คือมึงจะคิดอะไรก็เรื่องของมึงอ่ะ ก็ไม่ห้ามกันนะครับ แต่ถ้าอยากได้รถดีๆใช้งานก็แนะนำคันนี้ประวัติโคตรดี ออกห้างแปดเจ็ดแปดแสนบาทนะครับ ปัจจุบันก็เหลือแสนกว่าบาทเท่านั้นเองอึดถึกทนต้องยกให้มันนะครับ เขาบอกว่ารถรุ่นนี้วิ่งได้เป็นล้านโลจริงๆนะครับ ถ้าดูแลดีๆนะครับ ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออริสมเทเลอร์ถามว่าทำไมไม่ขับให้ดู มันไม่มีที่ขับอยู่ในตลาด แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นภาพนิ่งด้วย ยังไงก็ลองดูมาลองขี่มาลองขับกันได้เลยนะครับ อยากจะ เอาช่างมาปู้ยี่ปู้ยำมันก็ยินดีแล้วครับ ให้ปู้ยี่ปู้ยำได้เต็มที่ลองดูขอบคุณครับ